สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาในรูปแบบ Podcast นะคะ จะมาชวนคุยในเรื่องของ nguyen thi bich tuyen หรือตู้เย็นที่เรารู้จักกันดี เรื่องมันก็มีประเด็นกันมานานแล้วนะ แต่ว่ามาร้อนแรงช่วงนี้กันอีกรอบก็เพราะว่าหลังจากที่มีคนไปป่วน IG ของน้องบีมพิมพิชยาของเราเนาะ แล้วน้องบีมก็ตอบกลับไปว่า I'm a woman สิ่งนี้แหละที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเดือดกันเลยทีเดียว แล้วก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแล้วทำไมบิชเตวียนหรือว่าตู้เย็นเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ถูกจับตรวจใดๆสักทีนะคะ หรือเพราะไม่มีคนเรียกร้องหรือว่าอะไรกันแน่นะ ทาง Sport Thailand ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ เราไปฟังกันดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากเลยนะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ว่าไปก้าวล่วงเพศสภาพของเขา แต่มันมีจุดตัดก็คือความยุติธรรมในกีฬาด้วยนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องถกเถียงไม่ใช่แค่เพิ่งเกิดวันนี้นะในกรณีของตู้เย็น แต่ว่ามันเกิดมานานแล้วหลายทศวรรษมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังแก้ไขกันไม่ได้ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันที่ข้อมูลทางกฎหมาย แล้วก็กฎของสมาพันธ์กีฬาต่างๆนะคะ ว่ามีกฎเกณฑ์กันยังไงบ้าง อย่างข้อแรกชื่อของเธอเนี่ยคือหลักฐานแรกเลยว่าเธอคือผู้หญิง ก็คือคำว่าถีที่อยู่ในชื่อเธอนั่นเอง ในภาษาเวียดนามชื่อกลางเนี่ยมันเป็นชื่อที่บอกเพศสภาพได้โดยตรงเลย คือคำว่าถีเป็นคำที่ใช้กับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ส่วนของผู้ชายก็จะใช้คำว่าวันแทน ก็เป็นหลักฐานว่าเธอถูกระบุว่าเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดนะคะ นั่นคือหลักฐานแรกของเธอนะ แล้วก็อย่างที่สองที่ทางสื่อเวียดนามเขาเคลมก็คือเธอผ่านการตรวจสอบจากลีกเกาหลีใต้หรือโคโววีลีกที่เรารู้จักกันดีนะ เพราะว่าบิชเตวียนเนี่ยได้ไป try out ในปี 2025 นะคะ ซึ่งการจะไป try out ได้เนี่ย เธอต้องส่งเอกสารแล้วก็ผ่านการตรวจเพศสภาพก่อน ซึ่งสื่อ Mania Time แล้วก็สื่อของเวียดนามเองยืนยันว่าเธอได้ผ่านการตรวจแล้ว แล้วก็ได้รับการอนุญาตให้ลงสมัครอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็เป็นตัวยืนยันอย่างหนึ่งว่าเธอคือผู้หญิง แอดเชื่อว่าการตรวจสอบจากลีกเกาหลีใต้ก็คือตรวจสอบจากเอกสารของประเทศต้นทางนะคะ คือถ้ามันไม่มีอะไรที่มันดูผิดอ่ะ เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะไปเรียกร้องว่าจะตรวจเพศของคนคนนี้นะคะ ก็เลยผ่านการตรวจสอบแล้วก็สิ่งถัดมาก็คือการที่เขาสมมุติว่าเขามีฮอร์โมนเพศชายสูง ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะว่าเขามีหรือเปล่า แต่ถ้าเขามีสูงจริงๆ มันก็ไม่ผิดกติกา คือถ้าเธอเป็นผู้หญิงโดยกำเนิด แล้วอาจจะมีฮอร์โมนเพศชายสูงผิดปกติกว่าผู้หญิงทั่วไป ทั้ง FIVB เนี่ยหรือว่า Kobo V League ของเกาหลีใต้ ก็ไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายนะสำหรับคนที่เกิดมาเป็นผู้หญิงโดยกำเนิด ซึ่งจากเรื่องนี้เราก็ต้องย้อนไปดูกรณีของเอพริลมังกานังของอินโดนีเซียนะ ถ้าใครจำได้ก็เป็นยุคหนึ่งของอินโดที่วอลเลย์บอลเฟื่องฟูสุดๆเลย มาเทียบรัศมีกับเจ็ดเซียนของเราเลยทีเดียวนะคะ เธอก็ยังเคยมาเล่นในลีกของประเทศไทยด้วยนะ ซึ่งเคสของมังกานังเนี่ยเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะ คือเธอแข่งวอลเลย์บอลในทีมผู้หญิงของอินโดนีเซียมาตลอด แต่ว่าก็เป็นเคสเดียวกับตู้เย็นนะ ที่มีรูปร่างมีพลังการเล่นที่แบบเหนือกว่าผู้หญิงมากๆ จนทำให้คนสงสัยตลอดมานะ แต่ว่าเธอไม่เคยถูกจับตรวจเพศนะคะ จนกระทั่งในปี 2021 ที่เธอประกาศว่าเธอเลิกเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็เลือกรับใช้ราชการในกองทัพ เธอก็เลยได้เข้าตรวจร่างกายอย่างละเอียดในตอนนั้นเนาะ ซึ่งจากการตรวจปรากฏว่าเธอมีภาวะ intersex ก็คือผิดปกติทางโครโมโซม แล้วก็มีโครงสร้างทางร่างกายเป็นผู้ชายนะ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งผบ.ทบ.อินโดนีเซียได้ออกมาพูดในเรื่องนี้เลยนะคะ เขาได้บอกว่า เอพริลเนี่ยไม่โชคดีเหมือนเราทุกคนนะ เพราะว่าเธอเกิดมามีความผิดปกติในระบบสืบพันธุ์ ทางการแพทย์เรียกอาการนี้ว่าไฮโปสปาเดีย อาการนี้เป็นอาการที่ท่อปัสสาวะในทารกเพศชายอยู่ผิดตำแหน่ง ซึ่งปกติท่อปัสสาวะจะอยู่ที่ปลายขององคชาตนะคะ แต่ในผู้ป่วยประเภทนี้ท่อปัสสาวะจะไปอยู่ด้านล่างขององคชาต และพอเป็นในเด็กเนี่ยมันก็จะทำให้ลักษณะของอวัยวะเพศมันมีความก้ำกึ่งว่ามันเหมือนอวัยวะเพศหญิงเลย ในตอนนั้นโรงพยาบาลในพื้นที่ก็เลยระบุว่าเธอเป็นผู้หญิง ทำให้เธอมีใบเกิดเป็นผู้หญิงนั่นเอง ซึ่งพอเธอเข้ากองทัพก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ปรากฏว่า เธอไม่มีอวัยวะภายในของผู้หญิงเลย แปลว่าไม่มีมดลูกไม่มีรังไข่นะคะ ถ้าพูดกันตามตรงก็ต้องบอกว่ามังกานังต้องรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะ ว่าจริงๆเธอไม่ใช่ผู้หญิง เธอคงไม่มีประจำเดือน เธอคงไม่มีอาการของที่ผู้หญิงเป็นเลยแล้วกันว่าอย่างนั้น แล้วทางกองทัพก็ได้ตรวจฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายของเธอนะ ก็คืออยู่ในระดับปกติของเพศชายซะด้วย แล้วก็ตรวจ MRI ข้อมูลก็ยืนยันไปในทางเดียวกันว่าเธอคือผู้ชาย แล้วทำไมอย่างนี้ถึงตรวจได้ใช่ไหม เพราะว่ามันมีหลักการข้อหนึ่งของกีฬานะคะ ว่าถ้าเราจะตรวจร่างกายของเขาขนาดนี้มันมี2ข้อที่จะต้องได้รับการอนุมัติก็คือ 1 เจ้าตัวต้องยินยอมให้ตรวจ ก็ในเคสของมังกานังก็คือเธอยินยอมให้ตรวจหลังจากเลิกเล่นวอลเลย์บอลนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อ1เนี่ยทางตู้เย็นก็คงจะไม่ยอมแล้ว และยังมีอีกข้อนะว่าคือข้อ2 ต้องมีคำสั่งจากหน่วยงานทางกฎหมายทางกีฬาเนี่ยในกรณีที่สงสัย แล้วก็ต้องดอกจันตัวโตๆว่าสงสัยอย่างมีเหตุผลด้วยก็คือถ้าอย่างมีเหตุผลแปลว่าต้องมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่าต้องตรวจเธอจริงๆนะคะ ถ้าไม่มี2ข้อนี้ก็ไม่สามารถตรวจได้นะคะ สิ่งนี้มันก็นำมาสู่ประเด็นที่ว่าสิทธิมนุษยชนนะคะที่เขาปกป้องกันกับความยุติธรรมในกีฬาเนี่ย มันเป็นเส้นบางๆที่จะต้องหาทางควบคุมนะ คือคนที่มีความผิดปกติทางเพศเขาก็ทำตามกฎทุกอย่างอย่างถูกต้อง เขาก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงทั่วไปแล้วก็เล่นกีฬาผู้หญิงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเราก็ทำตามกฎทุกอย่างเหมือนกัน เราก็ไม่ผิดอะไรทำไมถึงถูกเอาเปรียบนะคะ สิ่งนี้จริงๆเราต้องเรียกร้องไปถึงองค์กรระดับใหญ่ที่ควบคุมกีฬานี้อยู่เนาะ เราไปดูกันว่าแล้วกีฬาระดับโลกเขาทำยังไงกันนะคะ อย่าง IOC หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ย ในอดีตเขาเคยบังคับให้นักกีฬาตรวจเพศแล้วก็ตรวจโครโมโซมด้วยนะ ซึ่งการตรวจโครโมโซมเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อพิพาทกันนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยพอมีข้อพิพาทกันเยอะว่ามันละเมิดสิทธิมนุษยชน คนเขาเกิดมาผิดปกติเองเขาไม่ได้ตั้งใจเนาะ IOC ก็เลยยกเลิกการตรวจโครโมโซมเลย ทำให้ในปัจจุบันเนี่ย IOC ก็เลยให้สมาคมกีฬาแต่ละชนิดเลือกตั้งกฎกันเองนะคะ เพราะไม่งั้นก็ถูกฟ้องร้องกันเข้าไปอีก แล้วเขาก็มีข้อปฏิบัติที่ออกมาว่าเพศในกีฬาเนี่ยจะถูกพิจารณาตามกฎหมายของประเทศต้นทาง และไม่ควรใช้การตรวจฮอร์โมนหรือตรวจโครโมโซมเป็นเกณฑ์เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็แปลได้ง่ายๆว่าถ้าประเทศต้นทางมีเอกสารที่ถูกต้องว่าเธอเป็นเพศอะไร ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปตรวจสอบเธอคนนั้นนะคะ ในขณะที่ World Athletes หรือสมาพันธ์กรีฑานานาชาติก็มีการออกกฎระเบียบนะคะ ในเรื่องนี้อย่างค่อนข้างชัดเจนเลย คือมีการอนุญาตให้ตรวจเพศ มีการตรวจระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ในกีฬาการแข่งของผู้หญิง แต่ว่าไม่อนุญาตให้ตรวจโครโมโซม การตรวจของสมาพันธ์กรีฑาเนี่ยก็คือรักษาความยุติธรรมในการแข่งประเภทหญิงเนาะคือถ้านักกีฬาแม้จะบอกว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงโดยกำเนิดนะ แต่ว่าถ้ามีฮอร์โมนเพศชายสูงเกิน 2.5 นาโนโมลต่อลิตรเนี่ยก็ไม่สามารถแข่งในกีฬาประเภทหญิงได้นะคะ ถ้าจะแข่งก็ต้องลดระดับฮอร์โมนลงให้ได้ก่อนการแข่งขันเนาะ แต่พอวงการกรีฑาทำอย่างเงี้ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักสิทธิมนุษยชนมากมายนะว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ว่าคนคนนั้นเขาอาจจะเกิดมาผิดปกติเองก็ได้ทำไมไม่ให้โอกาสเขาเนาะนี่มันก็เลยเป็น <laughs> ข้อถกเถียงกันนะแล้วทีนี้มาที่ FIVB บ้าง สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติว่ามีกฎอะไร ซึ่ง FIVB ปัจจุบันไม่มีนโยบายตรวจเพศหรือตรวจระดับฮอร์โมน รวมไปถึงตรวจโครโมโซมด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่มีการกำหนดระดับเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายในนักกีฬาหญิงด้วย เกณฑ์การตรวจของ FIVB ก็ใช้เกณฑ์เดียวก็คือตรวจสูติบัตรหรือบัตรประจำตัวประชาชนที่ระบุว่าเป็นหญิงเท่านั้น นี่คือคำตอบนะคะว่าแล้วทำไมถึงไม่มีใครสามารถตรวจตู้เย็นได้นะคะ ก็เพราะว่ามันไม่มีกฎข้อไหนที่เข้าได้เลย ว่าจะไปตรวจเขาจากอะไร สิ่งที่จะตรวจ บิชเตวียนได้อย่างเดียวก็คือการตรวจสารต้องห้ามหรือโดปนะคะ เพราะว่าทุกกีฬามีการตรวจแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันอาจจะใช้กับบิชเตวียนได้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่มีการแข่งขันมาเนี่ยบิชเตวียนไม่เคยมีรายงานว่าใช้สารกระตุ้นใดๆ หรือถูกตรวจพบสารกระตุ้นใดๆในร่างกายเลย อันนี้ก็ไม่ทราบว่าไม่เคยถูกตรวจหรือว่าเคยถูกตรวจแล้วไม่เจอนะคะ ทีนี้ข้อสรุปของเรื่องนี้ในทาง Sport Thailand ก็มองว่าเป็นปัญหาของโลกกีฬาเลยนะ ว่าเราจะสร้างความยุติธรรมแล้วก็ไม่ละเมิดศักดิ์ศรีของความเป็นคนได้ยังไงนะ คือมันก็พูดยากในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเรียกร้องไปถึง FIVB เลยว่าต้องมีแนวทางที่ชัดเจนเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายเนาะ เพราะว่าในกรณีของบิชเตวียนเนี่ยก็มีความละเอียดอ่อนมาก แต่ทีเนี้ยในเวียดนามเนี่ยก็ดันมีเพิ่มมาอีกคนนึงนะ ในวอลเลย์บอลหญิง U21 ของเวียดนามที่มีนักกีฬาที่ลักษณะคล้ายกันอีกเนาะ สิ่งนี้มันเลยสะท้อนว่ามันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะบุคคลไม่ใช่แบบ rare case ว่าอยู่ๆอะ10 ปีมีมาสักคนหนึ่งอย่างมังกานังของอินโด เวียดนามกำลังใช้โมเดลนี้สร้างรุ่นต่อไปใน U21 ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดในอนาคตไม่ได้มาแค่คนเดียวล่ะเขาสรรหาคนแบบนี้มาทั้งทีมล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ความยุติธรรมมันจะอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมคะ มันอาจจะต้องเกิดการสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาก่อนที่จะเกิดปัญหาในอนาคต คือวันนี้เราอาจจะทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ และเราก็ไม่รู้ความจริงด้วยนะ จนกระทั่ง ถ้าเขาได้ตรวจขึ้นมาจริงๆ ใช่ไหมอย่างเคสของมังกานัง จริงๆแล้ว FIVB เนี่ยก็ควรจะต้องตั้งคณะกรรมการอิสระที่แบบตรวจสอบด้านเพศสภาพแล้วก็ความเท่าเทียมในกีฬาเลย หรือจัดเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ เช่นแบบการตรวจระดับฮอร์โมนหรือโครงสร้างทางร่างกายเพื่อใช้เป็นมาตรฐานกลางนะคะ เหมือนอย่างที่สหพันธ์กรีฑานานาชาติได้กำหนดไว้ในกรีฑาบางชนิดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ แล้วเราก็ต้องเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังนะคะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะเกิดเคสนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่วันนี้ในเมื่อมันยังแก้ไม่ได้เนอะสิ่งที่นักกีฬาทำได้ก็คือการเอาชนะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยนะเพื่อให้รู้ว่าถึงจะมีเขาอยู่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็บ่ยั่นนะ เราก็เอาชนะได้เสมอมาเหมือนในเคสมังกานังที่เจ็ดเซียนก็ไม่เคยแพ้อินโดตลอดมานะคะยังไงก็ตามเรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยใน ซีวีลีก เลกที่ 2 กันดีกว่า เอาให้เราชนะกันไปเลยเนาะวันนี้ Sport Thailand ก็ขอไปก่อนยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ